Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรพิซซ่าแบบขี้เกียจมาฝากค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมตอกไข่ไก่สักสามฟองใส่ลงไปในถ้วยแล้วก็ตีให้แตกนะคะ จากนั้นก็นำขนมปังสามแผ่นมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปใส่ชามไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็นำกระทะตั้งไฟเลยค่ะ แนะนำว่าไฟต้องอ่อนที่สุดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปทาให้ทั่วกระทะ พอกระทะเริ่มร้อนก็เทขนมปังที่เราผสมกับไข่ไก่ลงไปเกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ แนะนำว่าไฟต้องอ่อนที่สุดนะคะ เดี๋ยวขนมปังจะไหม้ก่อนที่ พวกเครื่องต่างๆมันจะสุกนะคะ ใส่ซอสพิซซ่าหรือไม่ก็เป็นซอสมะเขือเทศลงไปก็ได้นะคะ ตามชอบเลย แล้วก็ทาให้ทั่วปริมาณกะเองได้เลยนะ ตามด้วยไส้กรอกหั่นเป็นแว่นๆนะคะ จะใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกุ้งค่ะ แนะนำว่าให้ต้มให้สุกก่อน แล้วก็จะเป็นพวกผักสามสี ผักสามสีแนะนำว่าให้ไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ตามด้วยสับปะรดค่ะ แล้วก็โรยด้วยชีสปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ ลำดับขั้นตอนการใส่เครื่องไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ จากนั้นก็เหยาะซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อยแล้วปิดฝาอบไว้ให้ทุกอย่างมันสุกแล้วก็ให้ตัวชีสเนี่ยมันละลายค่ะ อย่าลืมไฟต้องอ่อนนะคะ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็นำไปใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นพิซซ่าสูตรที่ทำไม่ยากนะคะ วัตถุดิบที่เราซื้อมาสามารถทำได้หลายครั้งก็ประหยัดเงินเหมือนกันนะ รสชาติโอเคใช้ได้เลยนะคะ ลองมาทำดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ